ด้วยความที่เราเป็นฟาร์มครับบอกตามตรงเลยว่าผมเห็นวัสดุกรองมาเยอะมากผมลองมาทุกอย่างแล้วพอเปลี่ยนมาใช้เจ้า LotusRoot ของ Mountain Tree ขึ้นมาเนี่ยผมว่ามันเห็นได้ชัดจริงๆครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอยากแนะนำเพราะนักเลี้ยงหลายๆคนที่ที่คุยกันนะครับก็หันมาใช้ Mountain Tree แล้วก็เขาก็ happy ขึ้นมันดีขึ้นจริงๆครับ สวัสดีครับผมนัทจากฟาร์ม Tamasaba Kindai นะครับปัจจุบันเนี่ยเปิดฟาร์มเกี่ยวกับปลาทองทามาซาบะอยู่เมื่อปีที่แล้วก็มีโอกาสได้ไปฝึกงานที่ฟาร์มปลาคาร์ฟแล้วก็ในส่วนของปลาทองทามาซาบะที่ญี่ปุ่นมาด้วยครับ จริงๆอ่ะใจอ่ะอยากเลี้ยงปลาคาร์ฟแต่ว่ารู้สึกว่าตัวมันใหญ่ไปหน่อยมันเลี้ยงจำนวนได้น้อยก็เลยรู้สึกว่าหาหาอะไรที่มันคล้ายๆกับปลาคาร์ฟแล้วก็มีสีสันคล้ายๆกันเนี่ยผมรู้สึกว่าปลาขาวแดงที่คล้ายๆปลาคาร์ฟที่สุดจากที่หามาเนี่ยมันก็คือทามาซาบะและหลังๆเนี่ยทามาซาบะก็เริ่มจะมีผลิตออกมาคล้ายปลาคาร์ฟเยอะขึ้นครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยผมรู้สึกว่าพอเขาว่ายเป็นฝูงเนี่ยมันน่ารักมากๆครับยิ่งยิ่งได้ไปฝึกงานในช่วงที่เขาเริ่ม breed ปลาเห็นตั้งแต่ตัวเล็กๆอ่ะบางตัวเนี่ยผมยังจำได้เลยว่าเอ่อตอนที่ไปฝึกงานอ่ะเราเห็นตั้งแต่ไซส์เนี่ยใหญ่ขึ้นมันสวยขึ้นเนี่ยมันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรารักปลาชนิดนี้ครับ การดูแลน้ำของทามาซาบะเนี่ยสำคัญมากๆครับพอไปฝึกงานเนี่ยผมเห็นตั้งแต่ปลาทามาซาบะลงไปในบ่อดินแต่พอมันมาอยู่ในบ่อเราเนี่ยเราจะ condition ปลาในบ่อเรายังไงให้มันมีคุณภาพเท่ากับบ่อดินซึ่งอันเนี้ยผมว่ามันเป็นโจทย์ที่นักเลี้ยงหลายๆคนเนี่ยพยายามจะหาแล้วก็พยายามจะทำให้มันได้ เราเราไม่ใช่พ่อค้าที่ขายไปอย่างเดียวคือเราพยายามติดต่อคุยกับลูกค้าว่าเฮ้ยพี่ดูแลนะยังไงเราดูแลยังไงเหมือนเหมือนแชร์ความรู้กันนะครับหลังๆเนี่ยเริ่มมาตกผลึกกันว่าควรจะมี drum filter หรือระบบที่พยายามจะกำจัดของเสียออกจากระบบให้ให้ไวที่สุดครับเพราะทามาซาบะเนี่ยจะขับเมือกออกมาเยอะมากเยอะกว่าปลาคาร์ฟด้วยรู้สึกว่าการหาวัสดุกรองที่ดีเนี่ยมันมีผลมากๆไม่ใช่แค่ค่าของเสียอย่างเดียวครับค่าน้ำไม่ว่าจะเป็นค่า พี เอช หรือค่า alkalinity ที่มันอยู่ในน้ำเนี่ยก็ส่งผลต่อตัวปลาแต่ถามว่าถ้าให้มาตอบว่าวัสดุกรองอะไรดีที่สุดเนี่ยจริงๆผมจะบอกเลยว่ามันอยู่ที่บ่อของแต่ละท่านด้วยว่าจะต้องปรับเปลี่ยนไปยังไงครับ ก่อนหน้านี้ผมใช้วัสดุกรองแบบธรรมดาธรรมดาซึ่งพอเปลี่ยนมาใส่แล้วเนี่ยแหละครับหนึ่งเดือนโดยที่ไม่ได้ล้างกรองไม่ใช่เรื่องดีนะครับแต่ว่ามันเห็นผลน่ะมันกลายเป็นว่าความขี้เกียจของผมอ่ะมันได้เป็นการทดลองไปในตัวผมว่ามันก็ happy อ่ะผมผม happy กับผลลัพธ์ที่มันได้ ตั้งแต่ first impression คือเห็น packaging อะครับ คือผมเป็นคนชอบสี packaging อะไรประมาณนี้อยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าน่าสนใจดีเนี่ย เราก็ไปอ่านข้อมูลว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมบ้าง ทำไมวัสดุกรองชิ้นเนี้ยมันดูน่าสนใจ ด้วยความที่เราเป็นฟาร์มอะครับ บอกตามตรงเลยว่าผมเห็นวัสดุกรองมาเยอะมาก ผมลองมาทุกอย่างแล้ว แม้กระทั่งลองวัสดุกรองจนปลาตาย <laughs> ก็ก็มีครับ วัสดุกรองทั่วไปกับวัสดุกรองที่มีคุณภาพ นอกจากราคาที่แตกต่างกันแล้วเนี่ย คุณภาพพูดตามตรงแล้วมันแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดครับ คือผมอะต้องลองวัสดุกรองทั้งหมดเพื่อที่จะเป็นการตอบลูกค้าให้ได้ครับ เคยลองแม้กระทั่งวัสดุกรองที่เกรดถูกที่สุดในท้องตลาด ปรากฏว่า หนึ่ง เดือนเท่านั้นครับ ผม feed อาหารเท่ากัน ไอ้วัสดุกรองราคาถูกเนี่ยปลาเกล็ดพองครับ เราไม่ได้ไปว่าว่าเขาไม่ดีนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าพอมัน feed อาหารเยอะๆ แล้วมันไม่สามารถรองรับกับเมือกทามาซาบะที่ขับออกมาได้เนี่ย ปัญหามันจะตามมาภายหลัง จากก่อนหน้านี้มันมันจะบอกว่ามันไม่เครียด แต่ว่ามันดูไม่เป็นธรรมชาติของปลามากกว่าครับ พอเอาวัสดุกรองมาใส่ แล้วคุณภาพน้ำมันดีขึ้นเนี่ยมันจะเริ่มเห็นปลาที่ว่ายรวมกันเป็นฝูง แล้วก็เหมือนตอนที่ผมไปฝึกงานที่ญี่ปุ่นน่ะเวลาเห็นปลาในบ่อ มันจะค่อยๆว่ายกันมาเป็นฝูงอ่ะพอเปรียบเทียบกันนะครับ ก่อนใช้อ่ะมันดูแบบมาว่ายขออาหารอย่างเดียวดูไม่ร่าเริง ดูไม่เป็นธรรมชาติพอเปลี่ยนมาใช้ Mountain Tree เนี่ยผมว่าพอของเสียในน้ำมันลดลงได้เยอะมากๆเนี่ยอะไรหลายๆอย่างมันลงตัวขึ้นเนี่ยปลามันดู ว่ายเป็นธรรมชาติมากขึ้น ตอนแรกผมก็เออไม่ได้มานั่งนึกจุดนี้หรอกแต่ว่าพอพูดแล้วเนี่ยมันก็บอกตามตรงว่ามันมันมันเห็นได้ชัดจริงๆครับว่าเออมันมีการเปลี่ยนแปลง คือก่อนหน้านี้ผมว่า feed อาหารน่ะสองมื้อต่อวันเนี่ยเอ่อหน้าน้ำมีความหนืด แต่ว่าพอปัจจุบันเนี้ยผมให้สี่มื้อ แล้วก็ feed overfeed สนุกสนุกมือเลย ทุกอย่างมันผ่านกระบวนการการคิดมา ฟังก์ชันมันทำอย่างนี้ได้นะ ง่ายต่อคนที่จะเลี้ยงดูปลายกออกมาล้างหรือทำอะไรก็แล้วแต่ผมว่ามันสะดวกสบาย ซึ่งบางทีอ่ะเราซื้อพวกหินพัมมิสหรืออะไรอย่างเงี้ยมาใส่ก็ต้องมานั่งใส่กระสอบ มานั่งใส่ถุงเองมาอะไรเองอย่างเงี้ยผมว่าอันเนี้ยหยิบขึ้นมามันเป็นก้อนเลย ผมว่าแค่นี้ก็ก็เห็นความแตกต่างกันแล้ว ซึ่งผมว่าเอามาจ่ายอะไรวัสดุกรองที่มันดู maintenance ง่ายอ่ะมันทำให้เราประหยัดสุขภาพเราไปได้ด้วย มันน้อยลงเยอะมากๆครับ รอบที่แล้วตรงเนี้ยน้ำแม่งขุ่นมันไม่มัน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 จะไม่เห็นใสๆตรงเนี้ยครับ ซึ่งแจ๋วอยู่ครับ แจ๋วเลยครับ บางทีเวลาเราทำบ่ออะไรค่า cost เวลาแบบทุกครั้งที่สตาร์ทบ่อใหม่อะครับเฮ้ยทำไมมันแพงจังวะมันคือค่าวัสดุกรองผมเลยคิดว่าถ้าลงทุนซื้อวัสดุกรองดีๆสักครั้งหนึ่งอะถ้าสังเกตจริงๆนะครับบางอย่างอยู่ๆมันก็เริ่มสึกกร่อนเสื่อมสลายไปตามธรรมชาติแต่ว่าถ้าใช้วัสดุกรองที่มีราคาขึ้นหน่อยพอเปรียบเทียบกันอ่ะมันมีอายุการใช้งานที่ยาวกว่าวันหนึ่งคุณเลิกเลี้ยงคุณเอาวัสดุกรองไปล้างให้ทำความสะอาดตากแดดแล้วขายต่อยังได้เลยซึ่งผมมองว่าลงทุนไปเถอะครับ เรื่องสีปลาครับผมอาจจะไม่ได้การันตีเรื่องสีปลาว่ามันจะดีขึ้นหรือไม่ไม่ไม่ดีขึ้นแต่ว่าที่เห็นได้ชัดเลยคือผิวมันดีขึ้นครับนี่พูดในฐานะที่เป็นนักเลี้ยงครับไม่ได้พูดในฐานะที่แบบเราเราขายปลาผมว่ามันไม่ได้ขาวขึ้นเพราะว่าเราเราให้เร่งสีหรืออุ้ยใส่วัสดุกรองไปแล้วแล้วสีขาวผิวมันจะขาวขึ้นแต่ว่าผมมองว่าน้ำมันดีระบบขับถ่ายอะไรมันก็เลยดีตามไปด้วยทำให้ผิวของปลาเนี่ยเคลียร์ขึ้นชัดเจนขึ้นครับถ้าสังเกตแบบบ่อมันจะมีความเปลี่ยนแปลงมากตั้งแต่ใส่ไอ้เจ้า LotusRoot ของ Mountain Tree ขึ้นมาเนี่ยแหละครับผมเลยรู้สึกว่าอยากแนะนำเพราะนักเลี้ยงหลายๆคนที่ที่คุยกันนะครับก็หันมาใช้ Mountain Tree แล้วก็เขาก็ happy ขึ้นลองดูได้ไม่เสียหายอ่ะแล้วก็จากที่ผมลองอ่ะก็ตอบได้เลยว่าว่ามันดีขึ้นจริงๆครับ